ไม่มีความรัก แต่ใจของเธออยู่ข้างฉันเดียว มีแค่ดวงใจให้ โอ้ยเจ็บใจมากนะ เดี๋ยวดูที่ดี ให้แค่ดวงใจของฉัน มันไม่อยู่แล้ว เพราะมันหายไปในความมืดมน ดวงใจของเธอมันอยู่ที่เดียวกัน แต่ของฉันมันหายไปตลอด ใจของฉันไม่อยู่ใจไม่อยู่ที่เดียว แต่ใจของเธอมันอยู่ทุกเวลา